เอาล่ะคุณผู้ดูครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดท้ายนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ arenabreakout นะครับผมโอ้โหเปิดรายการรวดเร็ว ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับเพราะว่ามัวแต่ไปฟาร์มฟาร์มจนรวยแล้วก็หมดตัวแล้วก็มาฟาร์มให้รวยแล้วก็หมดตัวอีกทีหนึ่งชีวิตวกวนวนเวียนวกวนเวียนอยู่ที่เดิม
ใช่
คือกะว่าจะฟาร์มให้ได้เยอะๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มาซื้อปืนดีๆซื้อกดดีๆแล้วก็มายิงให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่ว่า พอฟาร์มมาปุ๊บ ไอสัตว์เอ้ย โดนลูดกลับ เหมือนเกมแม่งรู้
ฟาร์มมาเพื่อแตก
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการฟาร์มแบบประจำวันนะฮะฟาร์มแบบ
ไป
ธรรมดาสามัญคือเวลาผมไม่อัดคลิปนะคุณผู้ชมผมจะได้แบบว่าของดีนะแต่ว่าพอผมอัดคลิปเนี่ยไอ้สัตว์นะ เดินไม่ถึงห้านาทีก็โดนใส่หัวอีกแล้วคลิปนี้กูจะโดนอีกไหมเนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำเอื้อกูไป เอาแล้วกูเป็นไรดิ โดนบอดจริงติ ต้องใช้ยาแป๊บนึงสนเข้าไฮเลยไหมเนี่ย
ใช่ใช่
จัดไป
เอาเหรียญมาอยู่
โอเคเพื่อนเจอสโต ว่าทำไมวิ่งช้าจังเลย วิ่งไม่พิ้วเลย
เข้าไฮรูทแล้วเพื่อน
นักรบ โอเค
อะไรนะเคเพื่อนเคเค
เขาเข้าไฮรูทแล้ว
ได้ได้ได้กลางกลาง เราไปนี่ก็ได้เราไปซ้อมเบิงก็ได้เราไปซ้อมเบิงอยู่เด้อ
เข้าไฮเพื่อน
เข้าไหมล่ะเพื่อน
อยู่ใส่อยู่ใส่ตอนมึงอยู่ใส่
แอบสติ๊กก็ได้เพื่อน
เอาเขาให้รูทเลยเอา
ลุยลุยลุย
ลุยเลยลุยเลย
ให้รูทเลย
เซตนี้พร้อมแตก
เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังให้ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังให้
เดินไปเดินไป
เพื่อนรอก่อนรอเข้าพร้อมกัน ผมเหนื่อยนี่
เฮ้ยบอดบอสเต็มเลยเพื่อน
โอ้อย่าไปย่อท่อดิวะ
ใช่ใช่รอก่อนรอก่อน
เพื่อนอย่าไปย่อท่อผมกำลังไปสติ๊กรอ energy ก่อนไปแล้วผมมาแล้วผมมา ผมขึ้นข้างบนมี
ไอ้สัส
ห้องแห่งความหวัง
เพื่อนแม็กหาย
เอาเจ๊
เพื่อนโดนเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ซีดีซีดีซีดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซีดีซีดี
โอเคเคลียร์บอร์ดข้างล่างได้แล้ว อือหือแม่ง เนียนมากับควัน บอกกันนี่ ขึ้นเลยเดี๋ยวผมปิดล่างให้ปิดตรงบันไดให้
ข้างล่างมีคนไหม
มันแจ๊สซีมือแจ๊สซีมือ
เสียงบอทหรืออะไร
เอ่อ ไม่ไม่เสียงบอดพี่ยิงบอดตายไปสองตัวเมื่อกี้
ยังไม่มีคนเข้าเหรอ
พี่ล็อกข้างล่างอยู่นะ
ขอเปิดเซฟก่อน
เคลียร์ไหมเนี่ย มีคนไหม ข้างล่างบอดแน่นอน
น่าจะบอดมั้ง
โอเค ปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วนะ อ้ายปล่อยแล้ว
Yeah, boy.
อืม
เพื่อนมีกุญแจเซฟล่างไหม
เอาไอ้สัตว์กระสุนบอดไอ้ยื้อเกือบเร็ว
เพื่อนจะเปิดเซฟล่างไหมเนี่ย
บอทบอทบอทพี่กำลังมาเปิดเซฟ ข้างหลัง เดี๋ยวขอดูดิมีอะไรวะจัดมาแบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือ เวลาอัดคลิปเนี่ยเอ้ยโอ้สีช่องว่าอย่างไรเอ้ย หกหมื่นก็พอได้อยู่
อะไร
แซบ
คืออะไร
เอ่ออะไรวะเดี๋ยวขอดู description เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงไอ้รอบนี้ผมอัดคลิปแล้วเจอของดีมาคุณผู้ชมปกตินี่เจอแต่เกลือ เพื่อนดูลาดราวให้หน่อยนะเพื่อนเบอร์สองเฮ้ยเบอร์สี่ ผมขอเย็บยับก่อน ผมขอผ่าตัดก่อน ไม่ไหวละ เลือดมันไหลไหลลอดช่องขาไปแล้วเห็นไหมสมจริงเกมนี้มันสมจริง เดี๋ยวขอแขนหนึ่งอีกแขนหนึ่ง
มีของม่วง
เบอร์สี่ชื่ออะไรอ่ะ นะเบอร์สี่ชื่ออะไร ขำขำ <laughs> ขำ
เอ้ย
หาเฉยแสดงว่าคนไทยอะเนี่ย
คนถาม
ฟัง <laughs> ฟังภาษาไทยออกด้วยคนไทย
กดแล้วนะเพื่อน
เอาเราเพื่อนออกเลยนะพวกผมค่อนข้างที่จะไม่อิ่มหรอกแต่ว่ารู้สึกว่า
ไม่หยิบไม่อิ่มเลย
ตานี้ไม่ค่อย ตานี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่
อยากจะโยนกับเอา กำลังบอกจะโยนกระเป๋าทิ้งไม่มี
มาก
จะบอก
กระเป๋าเนี่ยว่ะ
อะผมอิ่มมากอะจริง
ว่าจะบอกไม่อิ่มก็ไม่ได้นะ
ไอ้เพื่อนได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้อะไร
อิ่มอะ
อิ่มเหรอ
อิ่มเหรอได้อาหารใช่ไหม
แจสามดอก
ทิ้งกระเป๋าก่อน
เพื่อนได้อาหารเหรอ
ไม่มีกระ
ถามจริง
แจสามดอกอะ
โอ้โหกุญแจสามดอก นึกว่าได้อาหารมาบอกอิ่ม
ดอก
น้ำตาไหลเลยนะ
เอ้ย กุญแจอะไรเพื่อน
ดอกดอกดอกละสี่หมื่นอะดอกละสี่หมื่นนะเพื่อน
เฮ้ย
โอ้ย
เท่าไหร่นะสามดอก
สามดอก
โอ้โห
แสนกว่า
โดนไปสามดอกแซบเลย
รอดูรอดูเงิน
เซฟทำไม ขายขายทิ้งเลยกุญแจ
เซฟฟรีเหรอเซฟฟรีเหรอสามไอ้สามดอกอะ บ้าบอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
เซฟเปิดไม่ของอย่างเกลือ
พื้นที่ไร่เหรอกุญแจ
เซฟเปิดไม่ของอย่างเกลือเซฟฟรีแม่งอย่างอิ่ม
เออ
ขออนุญาตแวะฟาร์ม
อะไรขึ้นใครยิง
อืม อุ้ย ของดีประจำตำบล อ้าว
เบอร์สี่โดน
เกิดอะไร <laughs> วิ่งแยกไง
คิดว่าเบอร์สี่อยู่เนินนี้
เพื่อน เพื่อนวิ่งแยกไง
เปิดแมปที่อยู่กลางแมป
โดนเป่าเลย แสดงว่าตรงนั้นมีขอบคุณที่บอกจุดนะเบอร์สี่
เอ้ยเรา พอจะรู้ไหมเบอร์สี่ตรงไหน
เบอร์สี่มีอันนี้ไหมสเกลไหมเบอร์สี่รู้ไหมมันอยู่ไหน
ได้คอมว่ะได้คอมว่ะเพื่อน
ในคอมอ่ะ
ฮะ
ใครใครพูดเฮ้ยอ๋อหมายถึงในกระเป๋าเพื่อนใช่ไหม
คอมห้า
ในกระเป๋าเบอร์สี่ใช่ไหม
เนี่ยเพื่อน
อ๋อโอเคเพื่อน
โอเคเพื่อนขอบคุณ
ได้เพื่อนได้ของ ของแดง
ได้ของแดงซะด้วย
เอ้ย
ตัวแดงเลยอ่ะทีนี้
ของทองของ
สิบห้าหมื่นห้า ของทองของทอง
<laughs> ตัวแดงเลยตอนเนี้ย ไม่เจอเลยว่ะบอกไม่ได้ใช่ไหมว่ามันอยู่ไหนเดี๋ยวพี่วิ่งไปดูก่อน
งั้นเรา
เดี๋ยวพี่วิ่งไปดูตรงสันเขานี่ก่อน
เราเนียนวิ่งไปแล้วกัน
เฮ้ยอู้นี่ไงมันยิงมา
เอ้ยมันยิงใครอะ
เสียงกระสุนลอยมานี่หรือเปล่า
ถอยกันถอยกัน
ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
เก็บคอมไม่ด้วยนะเพื่อน
ถอยมาเพื่อน
เก็บคอมไม่ด้วย
อะ
ไปข้างหน้าสวนข้างหน้า
เก็บคอมไม่ด้วยครับ
พี่พรถอยกัน
ล้มล้มบอดหรือคนวะ
รอมันมาชาร์จหน
ไม่รู้เลย
ได้ได้
โดนโดนตายไปหนึ่ง
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้ดูฝั่งทางขึ้นให้
ดูไม่ออกเลย มันปกติคนมันจะแบบว่ารวดเร็วกว่านี้ไงอันนี้มันดูย่องย่องมายังไงไม่รู้
ได้ไป
พี่สโมก
ใครมีเซฟใครมีเซฟต้องเก็บเลย
ไม่มีไม่มีสนมีเซฟไหม เก็บให้เพื่อนหน่อย
ไม่มีเลย
ในกระเป๋าเป้อะเพื่อน
เฮ้ยระเบิด ระเบิดอ้าว Holy shit ขออนุญาตสไลด์ลงเขา ไปหลัง <laughs> ไปอยู่ข้างหลังดีกว่าตรงข้างหลังอ้อมันอ้อมแอม
ข้างบนไงบนหัวไงยิงดิ
เฮียสโคปไม่เข้า
อยู่กับใกล้เบอร์หนึ่งไง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็นเห็นสโคปไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้เนี่ย เอเน
อ้าวเบอร์
โอ้
จีหมด
หนึ่งตายเนี่ย
ตะกี้ ชาร์จได้นี่อยู่ จบเลย
อยู่ข้างบนเลยเพื่อน
อ่าผมเห็นผม
หมดตี้ หมดตี้
โอ้โหทำไมตัวกูมัน เชื่องช้า
เฮ้ยต่อหน้าไงเพื่อนเออสวย ซ้ำแม่งไงเพื่อน
โอ้โหข้างหลัง
เอาเอาเอา
โอ้โห ไอ้ตัวกูมันหนักอะไรเนี่ยกูอยากจะรู้จริงๆมึงหนักอะไรเดี๋ยวกูยังไม่ได้ถือ <laughs> กูยังไม่ได้ใส่อะไรเลยมึงหนักอะไร โอเค let's go มีบอสไหมเนี่ย รอบนี้
ขวา มีคนเปิดประตูไปแล้ว
มันแทรกไปแล้วนี่หว่านี่ ทางเชื่อม โดนยิงบ่อยๆตรงทางเชื่อม บอสบอสบอส
คนอยู่กำแพงแตก
โอ้โหอย่าน็อกแม่งน็อกกลางอากาศแล้วเมื่อกี้กู ขึ้นมาแล้ว
เข้ามาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเพื่อนน็อก
ชายหนึ่ง
โอ้โห
สวย
เฮ้ยไอ้เจ๋อ
เพื่อนเพื่อน
ไม่น่าเปลี่ยนแม็กเลย
ลูกสองหรือเปล่า เหลือ <laughs> เหลือโซนอีกแล้ว
ไม่น่าเปลี่ยนแม็กเลย
โอ้โหไม่
โอ
รอบรอบ้รอบข้าง เยอะๆไปไหนเนี่ย
ระเบิดไฟในระเบิดระเบิดไฟในศพผมมาดึงเพื่อนก่อนก็ได้
แล้วแกแล้วแกสิ้นแล้ว
อยู่มันอยู่นะ
ดึงได้ดึงเลยเออ หนึ่งสอง สามไอ้เหี้ยเหมือนประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยว่ะ เหมือนกูโดนกูขึ้นมาแล้วก็โดนตบกลับ
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ระวังเปิดประตูมานะ
มันเคลียร์บอสอยู่เอ้ยมันเคลียร์บอสอยู่
มันมันยิงกับบอสอยู่
บอดอยู่เคลียร์บอดอยู่เคลียร์บอดเคลียร์บอด
กินยากินยาแก้ปวดกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้กระสุนหมด ไอสัตว์เอ้ยประวัติจะ
มาแล้ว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 
สวยเพื่อนสวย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 
สวย
ขออนุญาตฉีดยาไปหนึ่ง
ปั๊มเลยปั๊มเลย
ปั๊มยาปั๊มยา
ปั๊มยากันดิ
อือหือบุดบิดฉุดฉิด
ไม่น่าเปลี่ยนแม็กเลยตะกี้เดินมาจ้าเอ๋พอดีเลย
โอเคยาหมดละเดี๋ยวเราขอค้นหน่อย
ศพผมศพศพผมมีบอดเปิดประตู
สวนแค่หน่อยนะแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยกูว่าละ
บอดมา
เอาอีกละ
เฮดโฟบอดเฮดโฟซะด้วย
อือหือ บอกกันนี่กูนี่ค้ำยันเลย
ต้องใช้ไฟเล่นอ่ะ
ปัญญา
ใช่ไม่ได้เอามาไงสนพี่ยังอยู่นะพี่ยังมีชีวิตอยู่พี่ยังคืบ <laughs> กูยังคืบคลาน ยังดิ้นรนอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยจริง ลุกแล้วล้มล้มแล้วลุกขออนุญาตค้นยา
เอาศพก็ได้ศพข้างในเปิดประตูไปอืม
อืม
พวกมันน่าจะตายหมดแล้วมั้งบอทยิงตายหมดแล้วมั้ง
แต่ละคนช้ามาก
หมดแล้วหมดแล้ว
เลือดจะหมดตัวแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ขอบคุณสำหรับยาขอฉีดก่อน
เพื่อนเพื่อนไม่กินยาเพื่อนกินปั๊มยาเสร็จกินยาแก้ปวดเลยนะ
ยาแก้ปวดไม่มีตอนนี้เดี๋ยวก็ไปหาไปขออนุญาต
เอา
เดี๋ยวขอขอฉีดก่อน ยาแก้ปวดมีไหม ศพไหนพอจะมีบ้างไหมโอ้แล้วข้างหน้าเยอะแยะ
ตามศพอะในศพมันไม่มีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ศพในศพไม่มีเหรอ
กล่องนี้แม่งชอบมีอะไรดีๆให้ เซอร์ไพรส์ตลอด
ตกประตูซ้ายอ่ะมี
โอ้โหเหี้ย
ไม่บอทตรงนู้น
อ่า
เฮ้ย
อ่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย
กระสุน
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อน
ไอสัตว์เอ้ยแม็กหมดเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อย
แม็กไม่มีไอเหี้ยเอ้ย
ใครมีพาชุบประดึงเลย ตายหมดแล้วนะ ไงพาชุบเออ
ได้อยู่โอ้โห ไอ้เหี้ยดีนะกูพกมาแล้วจะรอดไหมเนี่ย ลุกขึ้นมาเนี่ย อืม
รอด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 
ค้นศพเพื่อนแล้วหยิบแค่ปืนครับค้นศพเพื่อนหยิบแค่ปืนมา
โอเค อือ
หยิบหยิบแค่ปืนมากัน
โอ้โห ไม่มีกระสุน
หยิบ หยิบปืน
อ่ะไม่มีกระสุนสักกระบอกไอ้ยัดแค่ ขอสักอันเถอะวะ โอเค
อืมแล้วก็ดึงยาแล้วก็ดึงยาเลย
เฮ้ยมาแล้วบอทมาแล้ว
อย่ายืนอย่ายืนตรงนี้เรียบร้อยเต็มหน้า
เออ ตาย ไอ้สัตว์เอ้ย ชีวิตเป็นจุลหูจริงๆเลย
ได้คอนเทนต์แล้วเพื่อน ได้คอนเทนต์แล้วน่ะ
เหมือนมึงรู้ว่ากูอัดคลิปหรือยังไงฮะ
คอนเทนต์
คอนเทนต์มึงนี่เน้นๆเลยนะเวลากูอัดคลิปเนี่ย เดี๋ยวเจอ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณอ่าเพื่อนๆที่มาเล่นด้วยนะครับคุณสเกลแล้วก็เบอร์นี้เบอร์ เบอร์สี่ชื่ออะไรไม่รู้นะครับผมเนี่ยสำหรับคลิปนี้ใครดูจนจบก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับรอไปเจอกันคลิปหน้าครับกับเกมนี้ Arena Breakout ไป